พาพี่น้องมาเบิ่งแมงหามผี เบิ่งสาวจงอาง แล้วไปเอามาแต่บ้านใดกว่านี่ล่ะ
ไปเอามาตั้งแต่บ้านค้อค่ะ
มันอยู่หม่องเดียวกันหมดติ
แม่น
หลายๆ จังซี่นี่
ค่ะ อยู่
ป่าเดียวกันหมดนั่นติ
เออ โคกป่าเก็บเห็ดแหม บ้านเขาเจ้ามันมีแต่โคกป่ากุ่ม
ไปจักป่ามันจังสิได้หลายปานนี้
ป่าเดียวแหม แต่หัวไฮ่ แต่หัวนาป่าเดียวแหม
มั่นใจแล้วตินี่ว่ามันบ่กัดนี่
บ่กัดจังได๋เจ้าบ่เห็นข่อยเอาใส่โตติ
บ่พอนะ ฉันทันได้เห็น ปื๊ด พี่น้อง อันนี้สู้ขึ้นมากันนาลาจักตัวสองตัวใหญ่ๆ เนี่ยหมู่ บ่ มันคือใหญ่คืออวบคักแท้
เอา
เนี่ย แม่เอามาเทศเอง
พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ ดิพุ่นน่ะ
เอามาปล่อย
ในถุงแหล่นี่ก็แม่น ในถุงปุ๋ยก็แม่น
เพิ่นสิซื้อไปปล่อย
ซื้อไปปล่อยไส
เพิ่นจะไปปล่อยบ้านเพิ่นก็ปล่อยดง
ปล่อยให้มันแพร่ติค่ะ
แม่นจ้ะ แม่น
โอ้
นี่
ปื๊ด พี่น้องแม่นหมดเด้นี่
อันพูดไหมไว้กำลัง
ซื้อมาปล่อย สิเอาไป
โอ้ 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 ตะกี้ไปเลี้ยงควายเนาะ
ปล่อยปลา
ที่ดอนหางไม้จิกบ้านตัวข่อย
ปล่อยปลาอยู่
เขาจะว่าจะไปไกลเด้อ บ่มี มันตอด บ่มียาดิพะนะ
ตอดจ้าตัวนี้
ข่อยเอาใส่ตนใส่ตัว
กินก็คือกินตั๊กแตนอยู่นี่ล่ะ อ้อ
มันบ่ตอดเด้อ
แม่ไฟย่านบ่นี่
ย่านอยู่ แม่ก็บ่กล้าบาย
ยังว่าแม่หมอลำสิไปนะ แม่สิไปบ้านหนูปล่อยเล่นอ้อมเฮียนอยู่
อืม
ใส่ตัวมันจังแตกล่าง
ใส่ตัว
ข่อยสิบอกสู่ฟังบัดนี้นี่
บ่เห็นไอ้กินเอาไปปล่อย กินนี่เฟซก่อน
นี่ นี่ไข่มันนี่
เจนเอาไปปล่อย
ใส่
นี่ไข่มัน
เอาไปไว้ต้นไม้ในแปลงล่ะ
อมแล้วหายตัวได้
โอ้
แม่ไฟเบิ่งมัน มันมีพันธุ์เดียวดิ
คืออันนั้นเนาะ
นี่เบิ่งพันธุ์มัน เบิ่งนี่ตัวหนึ่งซุ่มหนึ่งนี่
อยู่บ้านแม่สิแม่นพันธุ์นี่ล่ะ
เออ
แต่มันบ่กัดมันว่า
ยาลูกกลอน
ยาลูกกลอน
นี่ อยู่บ้านแม่สิแม่นพันธุ์นี่ล่ะ ขายาวๆ โยงๆ ซะดอก
นี่นี่มันครบ
นี่บายๆ แล้วมันจะตอด
นี่เดี๋ยวเบิ่ง
นี่พี่น้องเบิ่งดูค่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นแมงอีหยังค่ะ
นี่นี่
บ้านสาวจงอางเอิ้นบ่คือหมู่
บ้านเธอเอิ้นแมงหยังนาง
แมงหีผาม
อีหลีติโดนนี่
เออ
อีหยังก็เว้าต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นดอก
แมงหีผามแม่บ้านข่อยเอิ้นแหม